มีข่าวกิ๊กเสี่ยหนูไหมครับโอ้กิ๊กเสี่ยหนูนี่ ฟังดูละ มันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่คือกิ๊กเสี่ยหนูนะคืออีนุ้ยเว้ย <laughs> นะ อันนี้ความ make sense ไม่ค่อยจะมีแต่เรื่อง อีกบนี่ความเป็นไปได้ค่อนข้างจะสูงนะครับความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับนะ นะฮะ ใช่ป่ะโดยสันดานโดยความตอแหลโดยความเสนอหน้าของอีกบเนี่ยนะเป็นลูกกษัตริย์ดีๆไม่ชอบ ไปเป็นลูกสะใภ้นายกดีกว่านะแต่ก็อย่างว่าละนะมันก็ไม่รู้จะไปแต่งกับใครแล้วอ่ะนะ ในวงสังคมอะไรแบบนี้นะมันก็ไม่รู้จะไปแต่งกับใครอ่ะ แต่งกับเจ้าด้วยกันใครจะเอามันใครจะไปยอมมันเนี่ยอีลูกนักร้องอ่ะพวกเจ้าด้วยกันเขาก็คงจะคิดแบบนี้ละมั้ง นะครับนะแต่โดยสันดานและอีกบ มีเหตุอันเชื่อ มีเหตุจูงใจอันเชื่อได้ว่า คงจะตามนั้นละมั้งนะแต่ก็ยังไม่ confirm นะยังไม่ confirm นะแต่เพราะว่ามันมีแหล่งข่าวที่ค่อนข้างจะตรงกันหลายๆจุดไม่ว่ากับอาจารย์ประวินก็ดีอาจารย์สุนัยก็ดีในข้อมูลชุดนี้นะครับข้อมูลชุดนี้เรื่องอีกบนะฮะ แล้วก็ไปทำให้ ชีวิตคู่ของเขางองงงแงงประมาณว่าเป็นมือที่สามนั่นแหละนะสงสัยอีกบอยากจะดูดกัญชามั่งนะนะคอยดูเผลอแม่งอีกหน่อยนะมีเสื้อผ้าแบรนด์เอส ใหญ่กัญชงแบรนด์สิริวรรณลีนะ <laughs> แบรนด์เอสแบรนด์เอสนะผ้าใยกัญชงขึ้นเป็นแฟชั่นระดับโลกนะโอ้รับรองเลยเดี๋ยวไอ้หนุ่มไอ้หนูมันถมให้ถมให้ นะครับ <laughs> ตระกูลนี้มันชอบแย่งผัวชาวบ้านเพราะว่า เจ้าด้วยกันมันเหลาเย่มันจะไปเอาใครนะ โอชีล่ามันถึงไม่ค่อยสนใจคนที่เป็นเชื้อเจ้าเชื้อเจ้าอะไรกันคุณสังเกตดูดินะครับมันจะมาสมสู่กับคนข้างนอกทั้งนั้นนะครับ ดูอย่างเจ้าฟ้าแดงเนี่ยเจ้าฟ้าแดง พ่อของไอเนี่ยภูมิพลเนี่ย เจ้าฟ้าแดงกับ ไอ สมเด็จย่าน่ะกับอีปอบหยิบน่ะ <laughs> อีปอบสังวานนะเจ้าฟ้าแดง ก็เป็นเจ้าใช่เปล่า อีปอบสังวานเขาก็เป็นสามัญชนเป็นพยาบาลนะครับนะไอ้ตระกูลนี้มันแปลกดีมันชอบพยาบาล <laughs> ชอบฟันพยาบาล <laughs> นะครับนั่นแหละนะครับ แบรนด์เอสนี่มันจะคล้ายๆพยาธิปากขอหน่อยใช่ป่ะ สิริกิติ์ก็ชอบใช่ป่ะสิริกิติ์ก็ชอบนะสิริกิติ์ก็ชอบคนนอกว่าคนไอ้บอดก็ไม่น่าจะมีอะไรนะดูท่าทางไอ้เหี้ยแม่งบ้าเป่าซัก <laughs> อะไรของมันไป วันๆไม่ทำเหี้ยอะไรนั่งคงจะนั่งคิดแต่โครงการหลวงไปพักเดียวเหี้ยเมียแม่งไปมีชู้เลยนั่นแหละที่มาที่ไปของโครงการทหารเสือราชินีนะครับ ดังนั้นพี่น้องสังเกตดูดินะครับสงสัยไอ้หอยนะมันก็กลัวจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะมันเลยยุคไอ้หอยนี่เลยไม่ค่อยโปรทหารเสือราชินี ใช่ป่ะเดี๋ยวกลัวเมียมัน <coughs> จะมีณรงค์เดชภาคสองก็เหี้ยนั่นเราจะไม่ค่อยได้ยินคำว่าการโปรของทหารเสือราชินี สักเท่าไหร่นะครับนะเข้าใจว่าไอ้หอยไม่ปลื้มนะครับเนาะ คุณนพดลบอกว่าได้ยินว่าอีสังวานพ่อแม่ขายก๋วยเตี๋ยวก็ได้ยินข้อมูลคล้ายๆกันนะครับอยู่แถวคลองสานใช่ป่ะอยู่แถวคลองสานแล้วก็น่าจะลูกก็จะไปเรียนพยาบาลเนาะแล้วก็ได้บังเอิญได้เข้ารั้วเข้าวังก็ไปถูกตาต้องใจกับเจ้าฟ้าแดงเข้าถึงบอกไงนะ เนี่ยอีก้อยก็พยายามจะทำสูตรนี้นะอีก้อยมันก็สำเร็จไประดับหนึ่งแต่เสียดายว่าไม่ถึงขั้นเป็นชายานะเป็นได้แค่นางสนมใช่ไหมอีก้อยพยายามเนี่ย ไอเสียเสร็จเลยนะเจอพยาบาลก้อยเข้าไปเห็นมั้ย <laughs> เรื่องอีกบ
อีกบอบอบ
ก็ อีกบอบนะครับ แล้วมันก็มีข่าวมาคู่กันนะ
เออ
ระหว่างข่าวลือระหว่าง ไอ้หนูกับอีนุ้ยอีกบ อะไรทำนองเนี่ย ฝั่งอีกบนี่ตอนนี้มีฝั่งไอ้องไอโอมาออกตรงออกตัวอย่าง
คือมันก็มีออก
มันเขาลือกันให้แซดตอนนี้เขาลือกันให้แซด
ลือกันให้แซดมาหลายทางแต่ที่ผมก็เริ่มเอ๊ะ
ฝั่งปฏิบัติการไอโอของอีกบว่าไง
เออมันก็คือ เอาง่ายๆไม่ว่าคุณจะลือเรื่องอะไรกันมาก็ตาม หรือมันจะจริงหรือไม่จริงก็ตาม แต่ข้อเท็จจริงที่สังคมมีร่วมกันตอนนี้คือเจ้าแม่งเอี่ยวการเมือง เจ้าแม่งอยู่เบื้องหลังการเมืองอันนี้คือสิ่งที่มึงเถียงกันแล้วข้อสรุปยังไงก็ตรงกันคือแม่งเจ้าแม่งยุ่งการเมืองอยู่ข้างหลัง ไม่ว่ามึงจะบอกว่าไอ้นี่รัฐบาลนี่เป็นฝีมืออีกบ ขอให้พ่อตั้งหรืออีนุ้ยขอให้ผัวตั้ง ก็เป็นการชัดเจนว่าเอามึงก็รู้ตรงกันนี่ว่าเจ้าแม่งเกี่ยวกับการตั้งรัฐบาลซึ่งเอาตามหลักแล้วถ้ามันเป็นระบอบประชาธิปไตยเจ้ามายุ่งเกี่ยวกับการตั้งรัฐบาลไม่ได้ เจ้ามายุ่งการเมืองไม่ได้
แต่พ่อมันทำให้เห็นแล้วว่าไม่เป็นไร
เอ อเห็นไหมก็กลายเป็นว่าที่คุณมานั่งเถียงกันทุกวันนี้เนี่ย มึงไม่ต้องไปเถียงกันถ้ามึงปล่อยให้เจ้ายุ่งการเมืองได้ก็ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยแค่นั้นเองอ่ะ
ถูกมันก็ไม่เป็นอยู่แล้ว
มันก็ไม่เป็นอยู่แล้ว
เออ
ส่วนตัวคุณจอมสงสัยว่าสอมันทำเอง สิริวัณวลีมันทำเองหรือเสียมันรู้ สิริวัณวลีถึงจะ มีอิทธิพลแต่ไม่มีอำนาจขนาดนั้นไม่มีบารมีขนาดนั้นในมุมมองผมนะ ต่อให้ จะเป็นกิ๊กจะเป็นอะไรกับลูกชาย
ไอ้หนู
อนุทินจริงๆแบบที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่า ก็ไม่ได้คิดว่าจะมี อำนาจทางเขาเรียกว่าทางในระดับ Deep State ในระดับวางแผนปฏิบัติการแบบนั้น ในส่วนตัวก็เชื่อว่ายังไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ เขาเรียกอะไรอ่ะ อันนี้ อาจจะไป underestimate มันนะมันอาจจะเลวร้ายกว่าที่เราคาดถึงก็ได้อันนี้หมายถึงว่าถ้ามองแบบเผินๆไม่น่าจะเกี่ยวเท่า และ
อีกบยุพ่อกับอีนุ้ยยุผัวเนี่ยใครมีความเป็นไปได้มากกว่ากัน
ในอัตราส่วนนี้ผมเชื่อว่าอินุยมากกว่าเพราะว่าคดีแรกที่มันเข้ามาก็คือ3คนที่โดน5คนที่โดนคดี110
อ๋ออ๋อ
ถ้าเป็น อินุยเนี่ยน้ำหนักมันมากกว่าเพราะมันเข้ามาอำนาจ deep state เปลี่ยนมือปุ๊บมันเล่นคดีนี้คือ
เอกชัยโดนเลย
เอกชัยโดนคนแรก
คดีประทุษร้ายพระราชินี
โดนคนแรก เจ้าฟรานซิสเจ้าอะไร5คนโดนคนแรกผมเลยมองว่า ถ้าจะให้พูดถึงน้ำหนักว่าใครมีส่วนจัดตั้งรัฐบาลนี้มากกว่าผมคิดว่า อีนุ้ยมากกว่าอีกบ
อืม
แล้วจำได้ไหมภาพที่มันไปที่เนปาลเอ้ยไม่ใช่ภูฏาน
เออ
มันไม่ได้คุยกับวชิราลงกรณ์นะที่อยู่ในภาพที่มันเดินตามหลังถือกระเป๋า
มี คุยกับไอ้หนู
มันคุยกับอีนุ้ยไอ้หนูเนี่ยคุยกับอีนุ้ย
อืมอืมอืม
แล้วทำหน้าทำตา เพราะอะไร เพราะไปคุยกับเมียเขาอยู่กลัวเขาหันมาเฮ้ยมึงคุยเหี้ยอะไรกับเมียกูเนี่ย
เออคุยเลยคุยเลย
ล้อเล่น
คุยเลยคุยเลย
มันสนิทกันมากพอที่ไอ้วชิราลงกรณ์จะไม่มานั่งถึงว่า
ทำไมคนอย่างไอ้หนูจะไม่เอาหีมาเสิร์ฟวชิราลงกรณ์เออ
ไอ้เสีย จะมาเล่นเมียกูว่าไอ้หนู
เออ ทำไมไอ้หนูจะไม่รู้ว่าวชิราลงกรณ์มักหีอ่ะเออ งั้น ไม่ไล่ไปดูแลบ้านเมียน้อยมันแต่ละตัวหรอกชิบหายอย่าเยี่ยมไอ้เหี้ย็
แล้วก คุณอย่าลืมว่าไอ้วันแม่ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าคุณจำได้ ไม่มีลูกแท้ๆสักคนไปเลย
อืม
แต่มีอีนุ้ยกับอีกบ ไปงาน12สิงหานี่ก็เป็นอะไรอีกอย่างที่ connection ที่ตั้งรัฐบาลก็คือไอ้แก๊งนี้แหละ
อืม
แก๊งที่มันจัดงานวันแม่ต้องการตำแหน่งแม่แห่งชาติมาครอบครองเพื่อ control ประเทศนี่แหละ
อืม
แก๊งอีนุ้ยกับอีกบนี่แหละ เมียน้อยกับ
อืม
ลูกเมียน้อยแหละ
ตกลงไทยเป็นสมบูรณาญาสิทธิ์หรือเผด็จการ
เป็น สมบูรณาญาสิทธิราชย์ใหม่ก็เป็นเผด็จการนั่นแหละ
ทั้งสองรวมกันนั่นแหละ
ไม่มันเป็นระบอบกษัตริย์เป็นเผด็จการโดยตัวเองครับ
ถูกถูก
ไม่ต้องไปถามว่าตกลงเป็นสมบูรณาญาสิทธิ์แล้วเป็นเผด็จการหรือเปล่าเป็นเผด็จการโดยตัวมันเองอยู่แล้ว
เป็นเผด็จการหรือเปล่าเออ เพียงแต่ว่ามันจะใช้อำนาจอย่างไรแค่นั้นเองเออซอบมั่งบีบมั่งปล่อยมั่งเออดูวิธีการมันไปก็แล้วกันนะเออมันใจดีๆมันก็ทำให้ไม่มีเลือกตั้งนะพิธีกรรมเลือกตั้งพิธีกรรมเลือกตั้งพอเป็นพิธีพอเป็นพิธีนะอย่าไปคิดอะไรมากมายบางคนอินไงเข้าไปแล้วจะไปเปลี่ยนนั่นแปลงนี่มันก็ไม่ได้
เออ อิน ก็นี่ไงคือถึงได้บอกว่าถ้าคุณอินกับกติกาโจรมากคุณก็จะโกรธแค้นทักษิณจนไม่เผาผีอ่ะ แล้วข้ามเส้นหลักการนี้ไปได้อ่ะ แต่ถ้าคุณไม่ได้อินกติกาโจรแต่แรกคุณจะไม่มานั่งมีเรื่องที่ต้องโกรธแค้นกันถึงขนาดนั้นเพราะว่าคุณไม่ต้องไปเอาชนะกันเพื่อแย่งเก้าอี้
อืม อืม
เป็นรัฐบาลเป็นนายก เมื่อคุณถูก สร้างสิ่งแวดล้อมให้คุณต้องแย่งกันแข่งแย่งกันขึ้นเป็นใหญ่ขึ้นเป็นที่หนึ่ง คุณก็ต้องหาทางเอาชนะกันทุกวิถีทาง
อืม
ก็ต้องหาความเลวร้ายของอีกฝ่าย ทุกอย่างขึ้นมาล้มล้างอีกฝ่ายหนึ่งดังนั้นนี่ก็เป็นช่องว่างให้กรรมการที่เป็นโจร มันอาศัยการที่คุณต้องหาความเลวร้ายของอีกฝ่ายหนึ่งขึ้นมาตีเพื่อยึดเก้าอี้กันอ่ะ
อ่าครับอืม
นะฮะ แล้วถ้าเราไปหลงวนอยู่กับในเกมมันก็ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆวนไปอย่างนี้แหละ กูเขียน อะไรนะกูเขียนกฎ
ให้มึงเล่นเออเออ
ให้มึงแพ้ตั้งแต่แรกกูเขียนบทให้มึงแยกแผ่นดินหนี
เออ
กูเขียนเกมให้มึงเล่นพอเป็นพิธีกูลิขิตเขียนทีวีมึงไว้แค่ใต้ตีนนั่นแหละ
เออ
อย่างนั้นเลยครับ
ดังนั้นทำไมเราถึงเรียกว่าพิธี การเลือกตั้งเป็นแค่พิธีกรรม เมื่อเป็นแค่พิธีกรรมแล้วเราจะทำยังไงเอาล่ะนะครับก็ คนเขาก็ไม่ได้จะตาสว่างจะรู้เท่าทันอะไรไปทั้งหมดทั้งมวลมันก็ต้องค่อยๆเลือกไปไอเดียไม่เข้าร่วม กติกาโจรก็ยังไม่แน่ใจว่า70นี้จะใช้รัฐธรรมนูญฉบับไหนในการเลือกตั้ง60อีกไหม
จริงๆ
ไม่มีใครพูดถึงเลย
จริงๆผมเสียดายโอกาสหนึ่งว่า ในช่วงที่ผ่านวิกไอ period ในสภามาเนี่ยจริงๆมันมีจังหวะหนึ่งที่พลิกขึ้นมาชนะ deep state ได้เลยก็คือ ส้มอาศัยจังหวะนี้จับมือแดงตั้งรัฐบาลที่ทั้งธรรมนัสทั้งไอ้หนูเป็นฝ่ายค้านมันมีโอกาสแต่ ส้มไปดีลกับหนูไว้แล้ว ก็เลยเสียโอกาสนี้ไป
เดี๋ยวเขาก็ย้อนอีกก็มึงไม่จับมือแต่แรกก็หมดไปแล้ว
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องก่อนหน้านั้นเกี่ยวกับว่าโอกาสเดียวที่มี
อ๋อ
ที่จะมีโอกาสชนะ deep state
เฉพาะ status นี้
เฉพาะ period นี้สถานะนี้ก็คือ
สถานะนี้เออ
วันนั้นคุณมีถวายพานมาให้ส้มกับแดงมีโอกาสจับมือกันแต่ส้ม
อืม
ไม่สามารถทำได้แล้ว
อืมอืมอืม หลอกให้ชาวบ้านไปเลือกตั้ง
เออ
เออเนี่ย
ไม่ก็คือมันเขียนกติกาไว้ ว่ากติกาเลือกตั้งนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตยแต่มันก็
อืม แล้วก็ออกกฎต่างๆนานาใครไม่ไปเลือกจะโดนตัดสิทธิ์นู่นนี่นั่นเออเออ
จะให้คุณไปเลือก โดนตัดสิทธิ์ไม่ให้เข้ามีส่วนร่วมลงสมัครนี่ไม่ได้ลงสมัครนั่นไม่ได้
เออ เผ เผลอลามไปกู้เงินกองทุนหมู่บ้านไม่ได้อีกเออมึงไม่ไปเลือกตั้งนะเอ๊ะบ่ามันเหมือนบังคับให้เราไป accept กับกติกาโจรของพวกมันเว้ย
เออนั่นแหละ ไกลๆ
เพราะเดี๋ยวเลือกสสเข้าไปแล้วได้สภาแล้วเดี๋ยวกูก็ control ได้ไงเออแต่มัน control ความคิดประชาชน ไม่ได้แต่มัน control นักการเมืองได้นึกออกไหม อืม เหมือน